five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ มาดู Time Frame Day ก่อนนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะเป็นแท่งแรกเลยนะครับ ที่ปิดเป็นสีแดงครับ หลังจากขึ้นติดต่อกันมานะครับ ถึง ห้า วันเลยทีเดียวนะครับสำหรับราคาทองคำโดยราคานะครับได้ขึ้นไปติดโซนนะประมาณสัก อ่าเจ็ดสิบนะฮะ แล้วก็ไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ เลยมีการย่อตัวกลับลงมานะครับ ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนที่ผ่านมาเนาะ และเช้านี้ครับเปิดตลาดมาเป็นสีเขียวเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ใน time frame หนึ่งชั่วโมงกันดีกว่าครับ ว่าวันนี้จะเทรดยังไงได้บ้าง อ่ะ ก็เมื่อวานนี้นะครับ ก็ได้ให้โซนไว้เนาะว่า เออ ถ้าราคาเนี่ย ช่วงเช้าที่เราวิเคราะห์เลยนะครับ ว่าจุด เจ็ดสิบ เนี่ยนะครับ มองเป็นจุดที่ sell ได้เลยนะครับ เออ แล้วถ้าจะลงมา buy เนี่ย ลงมา buy โซนนี้นะครับ prefer มากกว่าคือชอบโซนนี้นะครับ ซึ่งราคาครับ มันไม่ได้ลงมานะ ในรอบแรก <coughs> มันลงมาติดตรงนี้ครับ ประมาณ สี่สิบแปด แล้วก็เด้งไป เจ็ดสิบ นะครับ พอเด้งไป เจ็ดสิบ ลงมาอีกครั้งครับ รอบนี้ครับ ลงมาทะลุแนวรับของเรานะครับ แต่ว่าเป็น fake breakout ครับ แล้วก็มีการเด้งกลับของราคาขึ้นไปจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตโซน buy โซน sell วันใหม่นะครับ ว่าวันนี้ใช้โซนไหนได้บ้างนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราเริ่มเห็นร่องรอยของราคานะครับ ที่เขาทิ้งไว้แล้วนะครับ ว่าเออมีจุดไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ผมขอลบลูกศรเส้นบางอันก่อนนะ โอเค ตอนนี้เราเห็นละปุ๊บ พอมีโครงสร้างราคาครับ เราก็จะเอาเส้นที่เราตีฟิโบนัชชีออกไปก่อนเนาะ อย่างแรกครับซื้อโซนนี้เลยนะครับ โซน all time high นะครับ อ่า ที่ราคาขึ้นมาแตะ all time high ไว้ตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้เป็นแนวต้านของราคาได้เลยนะครับ หรือว่าจะมองเป็น supply zone ก็ได้นะ อ่า อันนั้นโซนแรกนะครับ อันนี้โซนที่สอง อ่ะ โซนแรกนะครับ นั่นก็คือราคา สองแปดเจ็ดห้า นะครับ จนถึง สองแปดแปดสอง นะครับ เป็นแนวต้านนะ เออ all time high ของเรานะครับ ถ้าราคาขึ้นมาโซนนี้นะครับ สามารถพิจารณาเข้า sell ได้นะครับ แต่ก่อนถึงโซน all time high มีอีกโซนหนึ่งครับ นั่นคือโซน สองแปดหกสี่ นะครับ จนถึง สองแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ โซนนี้ เพื่อนๆ ถ้าราคาขึ้นมานะครับ อาจจะพิจารณาตบ sell ลงมาได้เหมือนกันครับ ส่วนแนวรับครับ แนวรับแรกของเราก็คือเส้นตรงนี้นะ ที่เป็น flip zone ของเรานะครับ เราสามารถพิจารณาได้ครับ สองแปดสามศูนย์ นะครับ จุดนี้อาจจะเป็นจุดแรกนะครับ ที่เราพิจารณาเข้า buy ครับ จุดที่สองนะครับคือโซนนี้เลยนะครับ สองแปดหนึ่งศูนย์ นะครับจนถึง สองแปดหนึ่งสอง นะครับ โซนนี้ buy ได้ครับ และอีกโซนหนึ่งนะครับโซนสุดท้ายวันนี้นะครับที่เรามองกันไว้นะครับนั่นก็คือ สองเจ็ดเก้าสี่ นะครับจนถึง สองเจ็ดเก้าแปด นะครับสามารถพิจารณา buy ได้ครับ และนี่ก็คือโซนต่างๆนะครับที่เราวิเคราะห์กันไว้นะว่าราคาเนี่ยมีแนวโน้มนะครับว่าเออถ้ามาเนี่ยเราอาจจะ buy หรือ sell นั่นเองนะครับ ตีสอนให้ดูรู้ไว้นะครับว่าเออน่าจะเป็นอย่างนี้ได้นะฮะ ปึ๊บ แต่ละโซนนะครับถ้าเราเล่นเนี่ยครับเราจะเอากำไรชัวร์ๆนะผมแนะนำว่าประมาณสักสามร้อยถึงห้าร้อยจุดนะครับแต่ถ้ามากกว่านั้นก็อาจจะต้องใช้เทคนิคอื่นวิเคราะห์เนาะแต่ถ้าใครเล่นสั้นนะครับ สามร้อยห้าร้อย จุดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันนี้ครับทุกคนนะครับแนวต้านของเราถัดไปนะครับสองแปดหกห้านะจนถึงสองแปดหก ถึงสองแปดเจ็ดศูนย์นะครับอีกโซนหนึ่งสองแปดเจ็ดแปดนะครับจนถึงสองแปดแปดสองนะครับ all time high และอีกต้านหนึ่งครับสองแปดเก้าศูนย์ สองพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อยสิบนะครับที่รออยู่เนาะส่วนแนวรับครับแนวรับแรกสองแปดสามศูนย์ครับแนวรับที่สอง สองแปดหนึ่งศูนย์จนถึงสองแปดหนึ่งสองและแนวอีกแนวรับหนึ่งนะครับสองเจ็ดเก้าสี่นะครับจนถึงสองเจ็ดเก้าเจ็ดครับ และนี่คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันนี้ครับทุกคนถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Duotrader ด้วยนะครับ และถ้าใครคอมเมนต์มาด้วยก็ยินดีมากๆเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ